มองให้ดีสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า commercial real estate หรือว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ตอนนี้มีความสุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับ คุณเจมี่ไดมอนด์ครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO ของธนาคาร JP Morgan นี่ก็ถือว่าเป็นธนาคารใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาพูดในระหว่างการประชุมพบปะกับนักลงทุนนะครับ โดยบอกว่าวิกฤตการณ์แห่ถอนเงินฝาก ก็เป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ธนาคาร 3 แห่งของสหรัฐอเมริกาล้มละลายในปีนี้ แต่ว่าในขณะนี้ยังมีความกังวลระลอกใหม่กำลังก่อตัวขึ้นนั่นคือตลาดอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่นำไปสู่ปัญหาภาคธนาคารครับ คุณเจมี่ไดมอนด์นั้นบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาเผชิญกับอัตราการผิดนัดชำระหนี้ที่ถือว่าต่ำมากครับ เนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำและภาคธนาคารก็ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากมาตรการกระตุ้นทางการเงิน ในช่วงที่เจอกับวิกฤตโควิด -19 แต่เมื่อธนาคารกลางสหรัฐเริ่มวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปครับ โดยการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ในบางตลาด ซึ่งก็รวมไปถึงเมืองซานฟรานซิสโกแล้วก็เป็นเมืองศูนย์กลางเทคโนโลยี อาจจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยครับเนื่องจากว่าพนักงานที่ทำงานทางไกลไม่เต็มใจที่จะกลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศสำนักงาน ทั้งนี้ครับเรื่องของวงจรสินเชื่อก็มีการยกตัวอย่างครับ เช่น ถ้าหากว่าอัตราว่างงานนั้นพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง การผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตก็จะพุ่งขึ้นมาสู่ระดับ6%จนถึง7%ซึ่งถึงแม้ว่าระดับนี้ยังคงต่ำกว่า10%ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการเงินในปี 2551 แต่ก็ถือว่าหนักหนาสากรรจ์มากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณเจมี่ไดมอนด์ก็ยังกล่าวเสริม บอกว่าธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะธนาคารขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากภาวะปั่นป่วนที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้จำเป็นต้องวางแผนรับมือกับอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าตัวเลขที่มีการคาดการณ์เอาไว้ อย่างไรก็ตามครับ คิดว่าควรเตรียมความพร้อมรับมือกับอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก จากระดับปัจจุบันเนี่ยนะครับไปสู่ระดับ6%จนถึง7%ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาธุรกิจธนาคารก็เพิ่มเงินลงทุน เพื่อเป็นการรับมือกับการขาดทุน แล้วก็การดำเนินการตามกฎระเบียบด้วยการควบคุมการปล่อยเงินกู้ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าธนาคารหลายแห่งมีการควบคุมด้านสินเชื่อนะครับ ก็เลยเป็นแนวทางที่ถือว่าง่ายที่สุดที่ธนาคารจะควบคุมเงินทุนก็คือการไม่ปล่อยเงินกู้ล็อตใหม่นั่นเองนะครับ แต่นั่นก็แปลว่าสภาวะเศรษฐกิจก็อาจจะขาดสภาพคล่องได้เช่นเดียวกันนะครับ